เฮ้ยแต่เสียงใช่ ใช่แน่แต่ไม่รู้ว่ามัน
ใช่อะไรยังไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
ได้ยินแล้วป้อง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 
เฮ้ย มาแล้วเหรอ
มาแล้ว
เอ้ยมาแล้วเหรอก็อยู่ด้วยกันมาก็ไม่รู้จะให้อะไรให้เวสป้าไปเลยแล้วกันคันหนึ่งบอกราคาให้ก็ได้คันนี้เกือบแสนเกือบแสน
แม้มีคนสวยเข้ามากี่คน ฉันไม่เคยสน
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ครับทุกคน <laughs> วันนี้ครับเราแอบมาเปิดกันอยู่ในบ้านใหม่นะทีนี้ที่เรามาเปิดในบ้านใหม่เพราะอะไรเพราะว่า EP นี้ครับเป็น EP เซอร์ไพรส์เมีย <laughs> เบาๆเบาๆ EP นี้ครับทุกคนร้องขอมาเยอะมากเลยก็คือซื้อรถเวสป้าให้กับพี่โบครับซื้อรถเวสป้าให้กับพี่โบครับ แต่ EP นี้ครับเป็น EP ที่ใกล้ที่จะครบรอบวันครบรอบของการคบกันทีนี้เราก็ไม่เคยให้อะไรเขาเลย EP นี้แหละพี่ยิ้มจะไปซื้อรถเวสป้ามาให้พี่โบแต่ว่าถามตัวเองมีความรู้ไหมไม่แต่ว่าศึกษาพอสมควรแล้วล่ะในช่องทางอินเทอร์เน็ต Facebook ต่างๆมากมายก็พอที่จะมีความรู้เกี่ยวกับเวสป้าเล็กน้อยแล้วก็เจอพี่ชายคนหนึ่งครับนิสัยดีมากตอนนี้เราได้นัดไว้แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูรถเวสป้าตัวจริงที่พี่ยิ้มจองไว้ให้พี่โบแล้วถ้าวันนี้ถูกใจก็เอากลับบ้านเลยครับทุกคน
เขาก็เรียกทั้งพี่เรียกทั้งพ่อเรียกทั้งผัวข้าผัวขา
ราคาตอนนี้ต้องบอกว่าแม่งแรงมากๆลุงนี้ตัดสินใจซื้อให้แม่งตั้งแต่ 2-3 ปีแล้วอะตอนนี้โอ้โหถ้าคนเล่นเวสป้าก็จะรู้ราคาเลยครับว่าราคามันขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันเลยไป ว่าแล้วเราก็เดินทางไปดูรถเวสป้ากันเลยดีกว่าครับไป ตอนนี้ครับทุกคนพี่ยิ้มได้นัดกับพี่เจ้าของรถชื่ออะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วโทรคุยเมื่อกี้บอกว่าตอนนี้เขามารออยู่แถวแถว ปั๊มปตทแถวแถวพระราม2เลยนะเดี๋ยวเขาจะส่ง location ให้พี่ยิ้มดูเดี๋ยววันนี้เราก็จะกำลังจะเดินทางไปดูเวสป้าให้พี่โบกันเป็นความฝันหนึ่งเดียวตั้งแต่คบกันมาเนี่ย 3-4 ปีเนี่ยยังไม่เคยให้อะไรเลยเดี๋ยวเราจะไปดูคันนี้ให้ซะหน่อยน่าจะได้น่าจะดีซึ่งต้องบอกกันเลยว่าอีคันเนี้ยที่พี่ยิ้มได้ศึกษามานิดๆหน่อยๆแบบจริงๆเป็นคนโง่เรื่องเวสป้ามากเลยนะ คือไม่รู้เลยว่าอะไรเป็นอะไรแต่ตัวนี้พอศึกษามาเฮ้ยแม่งมันน่าจะได้ว่ะแบบอารมณ์แบบมันเป็นตัวปั๊มพีตัวอะไรไม่รู้ที่เขาแบบเขาเล่นกันอะแล้วเป็นสปินตัวเล็กตัวอะไรก็ไม่รู้งงอุ้ยแม่งมีหลายตัวมั่วซั่วหมดแต่พี่เขาแนะนำมาเดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่า สวัสดีครับทุกคนเจอแล้วครับนี่พี่เขาชื่ออะไรวะชื่อกั๊ก นี่ครับนี่มี2คันพี่ก็เอามาให้เลือก มีคันนี้อะไร64 65 66 67อะไรก็ไม่รู้อ่ะไม่รู้จักเลย กับคันนี้ของพี่ชักเอ้ยนี่พาจิโอพาจิโออะไรก็ไม่รู้เนี่ยพี่กั๊กสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คันนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้าง
คันนี้
ดีใช่ไหม
ครับ
ถ้าที่เราดูกันมาก็นะ
เป็น
โอเคอะ
รถเวสป้าครับปี1967ครับ
1967เหรอ
ครับเดิมทีครับมันเป็นรถบริษัทเขาใช้งานในกรุงเทพอะครับก็อายุก็ประมาณ50
เหรอ อ๋อ
ปีแล้วทีนี้
50 กว่าปี
ใช่ทีนี้เหมือนกับรถปลดประจำการนะครับเหมือนถ้าเป็นคนแก่ก็ปลดเกษียณอะไรเงี้ยครับก็
โอ้ เหรอ อ๋อ
เราก็ไปเอามาอีกทีหนึ่ง
โอเค แล้วเอกสารขอดูเอกสารหน่อยพี่
ได้ครับ
มีชุดโอนชุดอะไรพร้อม
ครบเลยฮะ
อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวเอารถลองลงก่อนก็ได้พี่
อ่าครับ
ขอลองขี่หน่อยนะ
ได้ครับได้ครับ
จัดมาจัดมา นี่ เฮ้ยน่ารักดีว่ะเฮ้ยรถคนใต้วะเนี่ยมีหนังตะลุงด้วยเนี่ยเหรอพี่ไอเพจเนี่ยเหรอ
ใช่ครับ
เอาถ้าไปทำสีใหม่อ่ะ
ก็เปลี่ยนใหม่
ก็ต้องเอาอันเก่าไว้เหรอ
เปลี่ยนใหม่หมดเลย
อ๋อ มีขายด้วย
ใช่ครับอ c เซสซอรี่มันมีขายหมดทุกชิ้นครับ
อ๋อนึกว่าหาไม่ได้นี่นะทุกคนนี่คือ first impression แรกของพี่ยิ้มกับเจ้าเขียวเหนียวซับที่จะให้ของพี่โบนะครับอ่ะเดี๋ยวให้พี่กาสตาร์ทให้ดูหน่อยขี่ยังไงวะเนี่ย
ต้องเอียงหน่อยครับก่อนสตาร์ท
เอียงเพื่อให้น้ำมันลงเหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ยเป็นสูตรโอเค
เป็นสูตรเราไม่ได้โช้คไง
ถึงว่าเห็นเวสป้าก็ชอบเอียงตัวกันนึกว่าเขาเก๊กไม่ใช่ใช่ไหม เฮ้ย นี่ พี่ตั๊กถ่ายให้ผมหน่อยเล็งเลยผมเล็งขอไปแล้วเดี๋ยวขอขี่หน่อย เท่ว่ะ อ้าวเฮีย
ตรงมึนๆหน่อย
โอ้ เฮ้ยเจ๋ง เฮ้ยแจ๋วว่ะพี่ เฮ้ยยังโอ๊กอยู่เลยอ่ะ แจ๋วมากเลยพี่กั๊ก น่ารักดีอ่ะ มีแต่ด้วยไอ้เหี้ยเอาเลยพี่ซื้อเพราะเอาแต่นี่แหละเอางี้เอาขึ้นรถดีกว่า
ครับ
ราคาสุดแล้วใช่ไหม
ครับ
โอ้โหสุดแล้วว่าไปเดี๋ยวเอารถขึ้นก่อนเว้ยซื้อง่ายขายคล่องอ่ะพี่ยิ้มอ่ะถ้าถูกใจไม่มีคำว่าแพงอยู่แล้วน้องบอกกันว่ามันหายากมากๆเวสป้าตอนนี้กระแสเป็นไงพี่เล่าให้ฟังหน่อย
ก็ มันขึ้นทุกปีอะครับ
ขึ้นทุกปีใช่ป่ะ
ใช่ครับราคาไม่มีลงครับ
ตอนนี้ความฝันของพี่โบก็เป็นจริงเข้าไป 99.99 แล้วทุกคนนี่เลยจ้ะ ขึ้นรถของพี่ชาติเรียบร้อยกลับบ้านนะครับรออะไรเดี๋ยวเมียรู้รีบเอารถไปซ่อนก่อน เหนื่อยร้อน เดี๋ยวคันนี้จริงๆแล้วอีเขียวเหนียวซับเนี่ยน่าจะมีโปรเจกต์ในการทำสีทำใหม่แบบฟื้นชีพอ่ะคันนี้เท่าที่ดูทะเบียนเดี๋ยวนะหยิบทะเบียนดูก่อนหน่อยดิวันที่จดทะเบียนวันแรกเลยนะทุกคนนะจากเจ้าแรกเลยนะปี 2510 ปี 2510 เก่าเยี่ยแม่กูเกิด 2505 แม่กู 5 ขวบเวสป้าคันนี้เพิ่งเกิดโหประมาณ 50 กว่าปีอะเอาง่ายๆ เก่าจัดแต่แม่งขี่ดีมากเลยพี่ยิ้มไม่ลองขี่อะแม่งอย่างผิวอะถูกใจตรงมีแต่เลยกูซื้อเลย เวลา เมียออกจากบ้านจะได้บีบแต่ได้ไปกลับบ้านครับ เจอกันที่บ้าน
Meanwhile.
พ่ออยู่ไหน อันนี้มีเรื่องให้ช่วย พอดียิ้มไปถอยเวสป้าใหม่มา เวสป้าไอโบเอาไปแอบไว้อยู่ แต่ว่าเดี๋ยวยิ้มจะเซอร์ไพรส์มันใช่ไหมพ่อช่วยแต่งตัวเป็นคนส่งเวสป้าหน่อย แต่งตัวให้เหมือนเลยนะ เนี่ยยิ้มมีของมาให้อะ
แต่งตัวไงว่าแต่งให้
เนี่ยลองดูดิ พอใส่ปุ๊บพ่อจะเหมือนคนที่แบบว่าเขาขี่เวสป้ากันทุกคนเลย
แต่งอะไรป่ะ
<laughs> แต่งเลย แต่งให้ดูเลยดิ เหมือนจริง ๆ เหมือนสุลต่านเลย
เหมือนสุลต่านเลย กลับตัวก็ไม่ได้ให้เดินต่อไปก็ไปไม่ถึง
ไอ้สองให้พี่เดินสะดวกเถอะ
ตัว แต่งตัวสวยๆหน่อยดีวันนี้
ทำไมอ่ะ
วันนี้มีอะไรให้
ไม่เอา
อ้าวเหี้ย <laughs> เร็วๆ
ทำไมถ่ายอะไร
แต่งตัวสวยๆหน่อยนะวันนี้
นี่ไม่สวยเหรอ
เดี๋ยวพาไปเซอร์ไพรส์
ทำไมทำอะไร
ไหนลองแต่งตัวที่แบบว่าสไตล์ที่แบบเหมือนเขาขี่เวสป้าเขาแต่งตัวกันยังไง
ทำไมต้องแต่ง
เอาจะทำคอนเทนต์
เขาใส่อะไรก็ได้
ไม่ได้คนขี่เวสป้าเขาแต่งตัวแบบไหนเขาอยากรู้
แล้วทำไมต้องแต่งตัวไปป้าซื้อเหรอหรือว่าไง
ไม่ซื้อคือมันเป็นคอนเทนต์ไง
ไปยืมเขามาอย่างเงี้ย
เป็นคอนเทนต์อะไร ยืมอะไรยังไม่ได้พูดถึงอะไรเลยเฮ้ยพี่หน่องไม่เข้าใจเราเลยวะ
เนี่ยไม่เข้าใจวัยรุ่น
ใช่ไปแต่งตัวมาเร็วๆแค่นี้นะนี่ดูเมียพี่นะสวยไหม
ว่าไงจ๊ะวันนี้จะมีอะไรกัน
ดูนะ
เอาไปไหนอะแต่งตัวไปไหนอะ
นี่อะไรเนี่ย
มันให้หนูแต่งตัวใส่ขาม้า
คนขี่เวสป้าต้องแต่งตัวแบบเนี้ย
ขาม้าเหรอ พี่แล้วขาดิ
เออน่ะ
ผมนั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ้า
ทำไมไม่แต่งตัวเหมือนในรูปอ่ะรูปเวสป้าสีชมพูอ่ะ
ก็เขาก็ใส่กางเกงขาม้า
เอ้ยมันต้องมีผ้าพันคอวะ
กับ
เสื้อสีลายอ่ะ
เสื้อนั้นเขาผัวเก่าผลิต
โอ้ วันนี้เรามีเรื่องเซอร์ไพรส์ตัวอ้าวมีอะไรปิดตาเมียไหมเนี่ยหันหลังก็พอวันนี้
ทำอะไรของตัว ต้องปิดด้วยเหรอ
เพราะว่า เดี๋ยวมันซ้ำไงมันซ้ำแบบไปปิดตาหลายรอบแล้วเดี๋ยวยืนรอตรงนี้เดี๋ยวของจะมาส่งความฝันที่อยากได้ที่สุดคืออะไรจ๊ะเมียจ๊ะ
ผัวใหม่
สิเอาผัวใหม่บ่ฮู้ว่าไผสิว่าบ่นอ
โอเคจบคลิปจ้ะ
<laughs>
อยากได้อะไร
ก็อยากได้รถที่เขาอยากได้อะไรเขาเคยบอกตัวแล้วคนอื่นก็รู้
อ๋อ เวทลุงอะนะ
เวสป้าเวสป้า
อ๋อ วันนี้
เอาสปรินด้วย
เขาจะสานฝันตัว
จริงอะ
<laughs> ตัวเชื่อกันไหมวันนี้เขาจะสานฝันตัวแบบเป็นจริงเลย
ตัวก็ไปยืมเขาไหม
EP นี้แบบของจริงเลย
ตัวก็ไปยืมเขาไหมเหมือนเดิมแหละแล้วก็แกล้งเขาบอกว่าเอามาให้
ไม่แกล้งแล้วไม่แกล้งแล้วไม่อ่ำละเห็นไหมไม่เชื่อเลยเห็นไหม
ถามจริง ไม่เชื่อ
เอาเนี่ยตามมาตามมาตามมานี่ตามมานี่
ไหน
ยืนหันหลังนี้ยืนหันหลังนี้
ซื้อจริงอะ
จริงยืนหันหลังไว้เดี๋ยวฟังเสียงนะเดี๋ยวค่อยฟังเสียง
จริงเปล่า เฮ้ยแต่เสียงใช่ ใช่แน่แต่ไม่รู้ว่า
ใช่อะไรยังไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
ได้ยินแล้วป้อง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 
เฮ้ย มาแล้วเหรอ
มาแล้ว
เฮ้ยมาแล้วเหรอ
ตัวก็ไปยืมเขามาอีกแล้วแหละ
ตอนเนี้ยเขาอะ
ทำไม
ไม่ตื่นเต้นเรื่องเวสป้าแล้ว
อ้าวทำไมอะ
โอ้ยสัตว์เอ้ยใครมาเล่นกับกูอย่างนี้วะ
เบรกนี่เดี๋ยว พ่อ
นาย
เดี๋ยวตอนเนี้ยเวสป้าจืดแล้วเดี๋ยวก่อนพ่อยิ้มให้พ่อแต่งตัวเป็นอะไรให้ชุดเป็นอะไรไป
สุลต่าน
สุลต่านทำไมมันเหมือนบังขายมาผ้าแถวเยาวราชมัน
ไม่เอาบัง
เอารถมาส่ง นี่เอารถมาส่ง
สุลต่านเขาไม่พูดแบบนี้เขาไม่พูดแบบนี้นี่มันบังขายมุ้ง
เอาเหรออันนี้คือซื้อคันนี้
นายสั่งรถนี่นี่เอารถมาส่งนี่
บังกลับไปได้แล้วบัง ไปได้รถแล้ว
คันนี้
แล้วไม่มีค่าแท็กซี่ให้บังอ่ะ
เดี๋ยวให้
แม่ครับขอตังค์หน่อยครับพ่อครับขอตังค์หน่อยครับ
บอกเลยนะคันนี้เป็นสปรินท์ แล้วเขาบอกว่าอะไรไม่รู้อ่ะที่พี่เขาบอกอ่ะเป็นตัว P เฮี้ยๆอะไร
หัวเหลี่ยม
เนี่ยหัวเหลี่ยมแล้ว P แล้ว P ทั้งหมดเลยเครื่องก็ P เฮี้ยอะไรก็ P หมดแล้วทะเบียนแท้
ไม่ได้หลอกนะ
คันนี้ไม่หลอกจริงคันนี้ให้เลย
เขาจะขี่ไป
เขามีเมียน้อยด้วยอะไรด้วยเขาก็เลยหลอกเยอะตัว
เดี๋ยวขึ้นรูปสมัยก่อน
ลองขี่เลยไหนครับท่าเดิมทำท่าเดิม ทำท่าเดิม ทำท่าเดิมแล้วก็นั่งอย่างนี้ใช่ใช่ใช่แต่คันนั้นสีชมพู วันนี้มันกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับคันนี้ต้องบอกเลยครับทุกคนว่าพี่ยิ้มเลือกแล้วเลือกอีกเลือกแล้วเลือกอีก
เขาต้องเอียงด้วย
ใช่เหรอเพื่ออะไรวะ
เอาน้ำมันเข้าเครื่องไม่รู้เขาก็
โอ้โหเป็นยาอ่อนรถเหี้ยต้องมานั่งเอียงไม่จริงหรอกอ้าวสตาร์ทเลยสตาร์ทเลยอ้าวรู้ด้วยว่ากุญแจอยู่นี้
อ้าว
เฮ้ย เฟี้ยวว่ะ โอ้ นี่นะครับ คันนี้ความฝันพี่โบได้เป็นจริงแล้วนะฮะ โอ้งามมาก
ได้ไหม
ได้ โอ้สวยนะครับ ตูดเมียกูใหญ่ใหญ่ว่ะเนี่ยก็อยู่ด้วยกันมาก็ไม่รู้จะให้อะไรให้เวสป้าไปเลยแล้วกันคันหนึ่งบอกราคาให้ก็ได้คันนี้เกือบแสนเกือบแสน
เกือบแสน
ฉีดยาให้ฉันตายไปเถิดหมอ
เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มา เป็นไง ชอบไหม ขี่เข้ามา โอ้โหไอ้เหี้ยขี่ไม่เลิกเลย
มันเป็นรถที่แบบว่าเวลาขี่ต้องมีสมาธิในการปลดเกียร์ปลดอะไรเงี้ย
And beyond.
เฮ้ยอะไรวะทำไมมันยกล้อได้ไงวะ
ยกล้อได้ด้วยเหรอ
เฮ้ยไม่รู้อ่ะทำไมมันยกล้ออ่ะ
ลองทีลองยกล้ออีกทีดิ เฮ้ย
ไอ้วัวไปเป้ายกล้อไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เป็นไงให้มันพังกันไปข้างเลยรถกู 7-8 หมื่นเครื่อง
ไม่น่าเชื่อว่าพี่โบจะได้ของจริงแล้วเหรอ เฮ้ยดีใจ
อ้าวรีวิวให้ดูไง
รีวิวให้ดูว่า
รีวิวให้ดูว่า <laughs> พี่ยิ้มซื้อจริงถ้ารถยืมเขามาคงไม่กล้าขี่เหี้ยแบบนี้เพราะมันแพงแต่นี่มันรถเราเองอ่ะให้ ว้า EP นี้เราไว้เพียงเท่านี้แล้วกันเดี๋ยวสำหรับใครที่แบบรออยู่เงี้ยจัดไปอีหนูพอดีพี่มีเป็นป๋านะจริงๆพี่จะซื้อให้เมื่อไหร่ก็ได้พี่ดูใจเมียไงดูออกคนอยู่เรามาได้4 ปีแล้วคงไม่เลิกกับกูหรอกกู
แหมลูก2 คนแล้วนะ
เจอกันใหม่ EP หน้าแล้วกันครับถ้าใครอยากจะให้เอาเจ้าเวสป้าคันนี้ไปทำอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยเพราะว่าวันนี้มันเป็นของพี่โบแล้วอยากจะให้ทำสีอะไรหรือใครมีอู่สีเด็ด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 เจ๋งเจ๋งรับทำเวสป้าติดต่อมาได้เลยครับเดี๋ยวเรารีวิวให้หวานเจี๊ยบเลยเดี๋ยวเจอใหม่ EP หน้าเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูครับว่าเป็นเวสป้ารุ่นไหนตัวไหนนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ